ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ทุบบ้านเก่าก่อนพายุมา ศาสตร์แห่งการรื้อสร้างตัวเองเชิงรุก สำหรับคนทำงานที่รู้สึกทักษะเดิมเริ่มล้าสมัย คนที่อยู่ใน comfort zone มานาน และเริ่มไม่มั่นคงกับอนาคต และทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนจากผู้ตามการเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองครับ เรามาเริ่มกันเลย ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในบ้านที่แข็งแรงและอยู่สบายมานาน สิบ ปีครับ แต่วันหนึ่งคุณได้ยินพยากรณ์อากาศว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะมีพายุที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์พัดเข้ามา คุณมีสองทางเลือกครับ หนึ่ง หวังว่าบ้านเดิมจะทนไหว หรือ สอง ทุบบ้านหลังเดิมทิ้ง แล้วสร้างบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เพื่อรอรับพายุลูกนั้น บ้านหลังนั้นคือทักษะและตัวตนของเราในปัจจุบันครับ และพายุลูกนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังจะมาถึง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีกล้ารื้อและปรับตัวเองก่อนถูกโลกบังคับครับ การรื้อสร้างตัวเองเชิงรุกมีสองขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกทำทักษะตัวเอง ลองถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ครับว่าวันนี้ฉันต้องสมัครงานใหม่ในตำแหน่งเดิมของฉันอีกครั้งด้วยทักษะที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ บริษัทจะยังจ้างฉันอยู่ไหม คำถามนี้จะช่วยให้คุณเห็นรอยร้าวบนกำแพงบ้านของคุณครับ ทักษะไหนที่เริ่มเก่าความรู้อะไรที่ต้องอัปเดต จงกล้าที่จะยอมรับความจริง เพื่อที่จะได้วางแผนสร้างบ้านหลังใหม่ได้ตรงจุดครับ ขั้นตอนที่สอง ลงทุนกับเรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคย หลังจากที่คุณเห็นรอยร้าวแล้ว อย่าแค่ซ่อมแซมครับ แต่ให้ต่อเติมหรือสร้างใหม่ ลองจัดสรรเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อเรียนรู้ทักษะที่อยู่นอกสายงานหลักของคุณ ถ้าคุณเป็นนักการตลาดลองเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เบื้องต้น ถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ลองเรียนรู้เรื่องการสื่อสารและการผสมผสานทักษะใหม่ๆ เข้ากับของเดิมนี่แหละครับ คือการสร้างบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรงและไม่มีใครเหมือน การเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดที่สุดคือการถูกบังคับให้เปลี่ยน แต่การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดคือการที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนเอง อย่ารอให้โลกมาทุบบ้านของคุณครับ จงเป็นสถาปนิกที่ออกแบบและสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมาใหม่ หยิบค้อนขึ้นมาทุบกำแพงเก่าๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ แล้วเริ่มสร้างตัวตน Versionใหม่ของคุณในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ